สวัสดีค่ะ อีก EP หนึ่งนะคะ วันนี้มารัวๆหน่อย มี เขาเรียกว่ามี feeling จะมา เล่า เหตุการณ์ในเกาหลีเนาะ เหตุการณ์ ของ ในเกาหลีที่ มีน้องๆคนไทยมาเผชิญชีวิตอยู่ที่นี่ก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไปเนาะซินก็จะมา เป็นเรื่องเล่า <laughs> ในเกาหลีนะคะ อย่าไม่ถือว่าเป็นเรื่องไม่ถือว่าเป็นเรื่องนินทาว่าร้ายนะ ซินคิดว่า แต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันทำให้มีตัวอย่างชีวิตนะคะเพื่อที่จะให้น้องๆรุ่นใหม่ที่จะก้าวเข้ามาเป็นแม่บ้านเกาหลีได้ฟังและได้ประมวลเพื่อที่จะระมัดระวังอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเข้าไว้นะคะ มัน เรื่องของคนหนึ่งเรื่องของคนหนึ่งจะทำให้อีกคนหนึ่งได้เป็นจะเป็นอุทาหรณ์ให้อีกคนหลายๆคนเนาะซึ่งเจ้าตัวอาจจะไม่พร้อมที่จะออกมาเล่า เจ้าตัว ไม่ได้ มีเวอร์ชั่นมี feeling ที่จะเอาเรื่องของตัวเองออกมาเล่าสู่สาธารณชนให้คนได้รับรู้แต่ว่า มันจริงๆแล้วมันคือเรื่องที่น่ารับรู้ และในสิ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีเนาะอันนี้ซินต้องขอประทานอภัยเจ้าของเรื่องหรือเหตุการณ์ ที่ คนหนึ่งคนเผชิญ ในเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ต้องขออภัยมากๆเลยนะคะพี่ซินขออภัยมากๆแล้วก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องราวต่างๆใน แวดวงของแม่บ้านเกาหลีออกมาเม้าท์มอยหอยกาบ เป็นที่สนุกปากนะคะ บางคลิปซินหัวเราะไปอ่ะซินหัวเราะในความเป็นของตัวเองว่า ในความเป็นตัวของตัวเองที่ออกมาเล่าอะไรได้ขนาดเนี้ยบางทีซินก็นอยเหมือนกับว่าสมัยก่อนซินไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย คือเฮ้ยทำไมฉันจะต้องขาเผือกอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมาเล่าเรื่องราวในเกาหลีมันก็มีความรู้สึกว่ามันสะท้อนกับตัวเองว่า ทำไมต้องมานั่งเผือกเรื่องคนอื่นขนาดนี้มาเล่าเรื่องคนอื่นขนาดนี้เฮ้ยมันใช่ตัวตนที่แท้จริงหรือเปล่านะคะบางทีซินหัวเราะซินหัวเราะในหัวเราะตัวเองว่าทำไมจะต้องเฮ้ยชีวิตฉันมันจะต้องมาเผือกเรื่องคนอื่นขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีซินก็จะเข้าไปพูดคุยในกวนกลุ่มใหญ่นะคะกวนกลุ่มใหญ่บางทีซินก็ไม่ได้เข้าไปพูดคุยแต่ก็ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะน้องๆรุ่นใหม่หลายคนนะน้องๆรุ่นใหม่หลายคนพี่ซินก็เคยประสบเหตุการณ์ที่เหมือนน้องๆมาก่อนหน้านี้แหละเหมือนกันเลยนะคะเหมือนก๊อปกันมาแต่ด้วยความที่อยู่ไปแล้วมันชินมันปรับตัวได้มันก็เลยเริ่มมองคนรุ่นใหม่มาเป็นอีกเวอร์ชันนึงเราก็เคยเป็น gen นี้มาก่อนแล้วเราก็มาเป็นรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะหลาย step ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแต่ก็จะไม่ว่ากันว่าคุณผิดหรือถูกนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะชีวิตคนไม่มีผิดไม่มีถูกอย่าเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ ดังนั้นซินจะมาเล่าเรื่อง เมียน้อยเมียหลวงนะคะเมียน้อยเมียหลวง ไม่ใช่เมียน้อยเมียหลวงนะ เขาเรียกว่า คนมาก่อนคนมาก่อนกับคนมาทีหลังนะคะ จะทำยังไง เมื่อสามีเราไปทำคนอื่นท้องนะ จะทำยังไงเมื่อ สามีเราไปทำคนอื่นท้องนะคะ ซินก็อันนี้มันเป็นอะไรที่มันตรงกับซินเป๊ะเลยนะมันเป็นการหาข้อมูลของซินไปด้วยเลยนะคะเพราะว่าในเวอร์ชันเนี้ย คนแรกไม่มีลูก คนตีทะเบียนคนจดทะเบียน ไม่มีลูกนะคะคนจดทะเบียนได้วีซ่า F6 เนี่ย F6-1 เนี่ยไม่มีลูกดังนั้นสามีเนี่ยไปทำคนอื่นท้องไปทำคนอื่นท้องแล้ว คนแรกจะทำยังไงคนที่สองจะทำยังไงนะคะซิน ไม่ว่า รังเกียจเดียดฉันน้องคนที่เป็นคนที่สองนะในเวอร์ชันเนี้ยพี่ซินจะมองว่าคนแรกและคนที่มาทีหลังคือน้องของพี่นะคะคือน้องของพี่ดังนั้นพี่ซินจะให้กำลังใจทั้งสองคนนะคะมันเวอร์ชันเนี้ยมันซินเล่าออกมา มัน จะรังเกียจเดียดฉันใครไม่ได้หรอกค่ะนะคะคนที่เป็นกลุ่มแม่บ้านที่อาจจะอยู่ในกลุ่มกวนซินได้ฟังก็ต้องขออภัยนะคะซินพูดในเวอร์ชันตรงกลางซินไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไปทาง จะเอียงไปทางคนแรกไหมนะก็ต้องสงสารคนแรกนะคะต้องสงสารคนแรกมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าคนแรกเขาอยู่ในจุดที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาไม่รู้เรื่องนะคะเขาไม่รู้เรื่องดังนั้นผู้ชายนะมันผิดนะคะผู้ชายกับมันผิดส่วนคนที่สองอ่ะจะด้วยว่าผู้ชายพูดอะไรมาหรือว่ารู้อยู่หรือไม่รู้อันเนี้ย มันก็อยู่ในเหตุผลของสองคนผู้ชายกับผู้หญิงสองคนคู่นี้นะคะ โอเค เกริ่นไปแล้วยืดยาวดังนั้นเป็นน้องของพี่ซินทั้งสองคนนะพี่ซินขอพูดแบบนี้นะคะ อ่ะล่ะคนแรกนะคะคนแรกที่มี F6-1 อยู่นะคะก็คือได้วีซ่าอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคะว่าคุณจะโดน สามีขอหย่าหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะคุณจะโดนตัดวีซ่า มันจะมีน้องมาถามว่า หนูจะโดนถ้าสามีขอหย่าอย่างเงี้ยน่ะ คือ จะโดนตัดถ้าจะเลิกกับสามีไม่ใช่สามีขอหย่าสิ <laughs> เขาถามว่า อันนี้เคยพูดไปแล้วเนาะว่า สามีอ่ะจะรับรองบุตรได้ไหมสามีจะเอาบุตรนั้นมาเกาหลีได้ไหมนะคะหรือว่ามาเป็นบุตรของตัวเองได้ไหมมายื่นคำมาเป็นพ่อของลูก ของคนที่สองได้ไหม อันเนี้ยข้อเนี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าติดเราอยู่นะคะติดเมียหลวงติดเมียคนที่หนึ่งติดเมียตีทะเบียนอยู่ถ้าเมียตีทะเบียนคัดค้านการรับรองบุตรนั้นนะคะ บุตรก็เป็นบุตรนอกสมรสเลยบุตรไม่ใช่ไม่สามารถเขาจะรับรองบุตรได้ถ้าเมียตีทะเบียนคัดค้านนะคะ สองถ้าสมมติว่าคุณจะเลิกกันถ้าจะเลิกกัน สองเมียตีทะเบียนอยู่สามารถฟ้องร้องผัวได้ สามารถฟ้องร้องคุณ ถ้าสมมติว่าสามีมีฐานะอย่างเงี้ยน่ะ คุณสามารถจะเอาบ้านเอานู่นเอานี่เอานั่นที่สิ่งที่คุณเสียหายไปน่ะสามารถเอาได้เลยนะคะยื่นความจำนงไปเลยว่าฉันขอฟ้องร้องคุณและขอฟ้องร้องคู่ชู้เนี่ยได้เลยนะคะแล้วถึงแม้จะหย่ากันแล้วคุณก็สามารถไปต่อได้ในวีซ่าของคุณซึ่งพี่ซินน่ะเคยไปพูดเคยไปคอมเมนต์นะอันนี้ต้องขออภัยถ้าใครไม่ได้ฟังว่าพี่ซินคอมเมนต์ไปแล้วหาคลิปไม่หาไอคอมเมนต์ไม่เจอ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยวีซ่า F6-2 นั่นคือสามี <coughs> ผิดนะคะถ้าสามีผิดมีชู้นอกใจสามีตบตีทำร้ายร่างกายจนคุณเกิดความเสียหายในชีวิตคุณมากเลยดั้งหักจมูกแตกอะไรอย่างเงี้ยฟ้องร้องสามีเนี่ย คือ สามารถอยู่ต่อด้วยวีซ่า F6-2 ได้นะคะซึ่งเป็น วีซ่าอันเดียวกันกับสามีตายนะคะก็ต่อปีต่อปีได้เลยนะคะอันนี้คือข้อที่ ถ้าสามีผิด เมียที่อยู่ในตีทะเบียนเนี่ย จะสามารถอยู่เกาหลีได้หรือไม่หรือ เรียกร้องอะไรได้บ้าง คือ list กับทนายเลยค่ะ list กับทนายเลยว่าคุณอยากได้อะไรในชีวิตนะ list ไปเลยนะคะคุยไปเลยให้มันจบที่ศาล ดังนั้นคุณสามารถอยู่ต่อได้ด้วย สิทธิ ประสิทธิภาพของชีวิตคุณเองเลยนะคะคือ อยู่ได้ด้วยตัวเองของเราเลยไม่ต้องง้อผู้ชายเลยนะคะถึงแม้จะหย่าไปแล้วก็ไม่ต้องง้อเขาเลยนะคะ ไปต่อวีซ่าของคุณเองไปทำอะไรเองได้หมดเลยนะคะ อยู่ตัวคนเดียวได้ด้วยเงินที่เขาจะต้องจ่ายเรานะคะในชีวิตน่ะ ค่าเสียหายค่าเสียใจค่า everything jingle bell list มาเลยว่าคุณน่ะเสียหายอะไรบ้างในชีวิตนะคะอันนี้คือข้อได้เปรียบ ในเวอร์ชั่นที่สามีไปทำคนอื่นท้องแล้วเรามีหลักฐานนะคะหลักฐานที่ผู้หญิงคนนั้นท้อง ผู้หญิง คนที่สอง แล้ว คัดค้านการที่รับ ถ้าไม่หย่านะคัดค้านถ้าคุณไม่หย่าคุณจะอยู่ในเวอร์ชันเนี้ย เวอร์ชันผัวเมียคุณก็ได้คุณก็สามารถคัดค้านไม่ให้เขารับรองบุตรและไม่ให้สอง คนแม่ลูกนั้นเข้ามาอยู่ในเกาหลีได้เหมือนกันเหมือนกับว่าเป็นหอกข้างแคร่ของฉันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ พี่ซินไม่ได้ปรึกษาทนายนะแต่จริงๆแล้วน่ะปรึกษาทนาย รู้มาแค่ว่าคนเป็น คนยืนหนึ่งอ่ะคนที่ได้วีซ่าก่อนหน้านี้น่ะก่อนแล้วอ่ะคนที่หนึ่งอ่ะ คนที่มาก่อนอ่ะ <laughs> คนที่มาก่อนโดยได้วีซ่าแล้วนะไม่ใช่คนที่มาก่อนแต่ฉันเป็นผัวเมียแต่ฉันไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้จดทะเบียนยังไม่ได้แต่ฉันเป็นคนมาก่อนนะไม่ใช่นะ คนที่ได้วีซ่า กับผู้ชายคนนี้ สามารถทำอะไรก็ได้ สามารถยื่นเรื่องอะไรก็ได้สามารถต้องการอะไรก็ได้ ถ้า สามีเป็นคนผิดนะคะ ยื่นฟ้องในกรณีที่สามีเป็นคนผิดกับเราอะ ยื่นฟ้องได้เลยค่ะมันก็เหมือนกับเขาให้สิทธิ์ในคนที่ ยืนหนึ่ง <laughs> ยืนหนึ่งด้วยวีซ่านะคะยืนหนึ่งด้วยวีซ่าตรง ด้วยความ เข้มแข็งมอบสิทธิให้มอบสิทธิ์ให้นะคะมอบให้สิทธิ์ให้เลือก อ่ะมาน้องคนที่สองทีนี้น้องคนที่สองที่มีท้องกับชายเก่า ที่มีท้องกับชายเก่าถ้าเขายังไม่เลิกลาด้วยตัวเขาเองอย่าออกสื่ออย่าให้เขารู้ว่ามีเรา นะคะอย่าให้เขารู้ไม่มีเรา ให้สามีนั้นไปจัดการเรื่องของเขาเองไม่งั้นเขาจะฟ้องร้องคุณด้วยนะคะเขาจะฟ้องร้องคุณด้วยเขาอาจจะฟ้องร้องไม่ให้สามีเขาอะส่งเงินให้เรา นะคะมันมีอยู่นะถ้า คือคุณจะฟ้องตัวสามีนะได้แต่สามีก็จะโดนเมียนะฟ้องมาอีก คือฟ้องทับซ้อนนะคะคุณจะบอกว่า ผู้ชายคนนี้มันมาหลอกหนูนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น แล้ว หนูจะทำยังไงได้บ้างพี่หนูจะมาฟ้องเขาได้ไหมคือ ถ้าคุณไปฟ้องเขาอ่ะ มันก็จะเด่นชัดหมายศาลก็จะมาที่บ้านซึ่งเมียก็จะรับรู้ทันทีว่าเขาไปทำคนอื่นท้องถ้าคุณมายื่นแต่ก็ต้องยื่นที่เกาหลีนะคะมายื่นศาลที่เกาหลีถ้าคุณคิดว่าพี่ มันมีหลายเคสนะคะเป็นท้องกับผู้ชายเกา แล้วผู้ชายเกานะมีเมียเกาหลีมีเมียเป็นคนเกาหลีอยู่ในเกาหลีอย่างเงี้ย เมียเขาก็ ห้ามผัวเขาได้ด้วยกฎหมายนะคะ นางเกากับตาเกา ก็จะมาฟ้องกันอีกนะคะถ้าคุณบินมาฟ้องเขา คือ หมายศาลมันจะมาที่บ้านน่ะเมียก็รู้โดยปริยายใช่ป่ะ นั่นแหละ เนี่ยคือ ถ้าผัวติดทะเบียน คนที่มาทีหลังอ่ะอย่ากระตกกระตากนะคะให้พูดคุยให้เขาส่งเงินให้เรา ให้พูดคุยให้การสื่อสารเป็น ความหมายของพ่อแม่ลูกอ่ะความหมายของลูกอ่ะความหมายของลูกกับตัวเขาอ่ะให้มันสื่อสารกันอย่างนี้ดีกว่า อย่า ไปกระตุกกระตากให้ อีกทางฝั่งหนึ่งรู้นะคะ เพราะว่า <coughs> ถ้าเขารู้อ่ะอันนี้พี่ซิงก็ไม่รู้นะว่าเคสนั้นจะมีการฟ้อง ผัวไหมหรืออาจจะประนีประนอมเพื่อที่จะอยู่ต่อ อาจจะประนีประนอมเพื่อจะอยู่ต่อเพราะว่ามันมีหลายทางเลือกให้เขาเลือกนะคะมันมีหลายทางเลือก เขาจะ คือตัวผู้ชายอ่ะพูดว่าไม่อยากเลือกทางใดทางหนึ่งคนนี้ก็รักคนนั้นก็รักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้ก็รักคนนั้นก็ลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า คนยืนหนึ่งอ่ะจะปล่อยเขาไปไหมจะปล่อยผู้ชายคนนี้ไปไหมคน F6 อ่ะจะปล่อยผู้ชายคนนี้ไปไหมถ้าเขาจะปล่อยผู้ชายคนนี้ไป เพื่อที่จะไปมีชีวิตตัวเองเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาก็จะหย่าให้คุณ โดยที่ เขาก็ไม่ฟ้องร้องในเรื่องอื่นน่ะ เขาก็จะไม่ฟ้องร้องในเรื่องอื่นเขาก็จะหย่าให้คุณหรือ เขาก็จะเนียนๆอยู่ไปคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยไม่สามารถเข้าเกาหลีได้ด้วยนะคะเพราะ การที่คุณเป็นมีลูกนอกสมรสนั้นคุณจะต้องยื่น DNA ยื่น DNA ลูกร้องศาลแล้วก็ ร้องศาลขอให้บิดามารับรองบุตรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะต้องตรวจ DNA แต่ผัวที่ติดทะเบียนอยู่มันก็ต้องขอความเห็นของเมียไงเพราะมันเกี่ยวเนื่องกับมรดกด้วยนะรับบุตรบุญธรรมรับบุตรอะไรเนี่ย มรดกของผัวเนี่ยมันจะต้องไปแบ่งลูกด้วยเนี่ยคือเมียเขาก็ต้องมากันไว้นะคะเมียเขาก็ต้องมากันไว้ ถ้าเป็นเมียถ้า F6 เอ้ยถ้าเป็นเมียที่อยู่ในเวอร์ชัน F6 น่ะ เขาก็จะต้องห่วงสวัสดิภาพเขาด้วยนะคะดังนั้นมันก็จะค่อนข้างยากถ้าสมมุติว่า เมียเป็นปิน เมียหนึ่งเป็นปิน เมียสองเป็นไทยอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ห่วงคุณหรอกนะเขาก็จะฟ้องคุณแบบเต็มๆเลยแต่ถ้าเมียหนึ่งเป็นไทยเมียสองเป็นไทยอย่างเงี้ย มันก็ยังมีจะทำยังไงกับลูกจะอะไรกับลูกแต่ว่าความแค้นความอะไรเนี่ยมันมีอยู่เต็มหัวใจอยู่แล้วแต่มันจะเลือกเวอร์ชั่นไหนอันเนี้ยต้อง case by case นะคะดังนั้น เมียคนที่ยืนหนึ่ง F6 F6 ยืนหนึ่งอ่ะ ก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้นสามารถเลือกได้เลือกเอากับทนายได้เลยนะคะแล้วการเจอทนายเป็นเมียเกาหลี ห้ามกลัวศาล 1อย่าห่างอย่ากลัวศาล 2อย่าห่างทามนฮวาเซ็นเตอร์นั่นก็คือที่เรียนของเราอย่าห่าง สะแล้วก็มีเรื่องอะไรให้แจ้งความไว้ก่อนเช่นสามีตบตีนู่นนี่นั่นมันคือหลักฐานหมดเลยมันคือหลักฐานหมดเลยให้ไม่ต้องกลัวว่าผัวจะเสียหน้าหรืออะไรมันคือหลักฐานชีวิตของเรานะคะ ทำอะไรน่ะทำให้มันเสียงดังๆอย่างงุบงิบงุบงิบทำถ้างุบงิบทำแล้ว มันจะไม่มีพยานนะคะมันจะไม่มีพยานแจ้งไปเถอะนะคะแจ้งไปเถอะเดี๋ยวเขาก็มาไกล่เกลี่ยชีวิตคู่เองแหละแต่ต้องลงบันทึกไว้ อย่างพี่ซินเหมือนกัน เรื่องทาบุญฮวาเซนเรื่องทาบุญฮวาเนี่ยจะรับรู้เรื่องพี่ซินมากนะคะ คือไปนั่งร้องไห้มาแล้วกับทามุนฮวาเรื่อง การความเป็นอยู่ในเกาหลีเรื่องแม่ย่าเป็นอัลไซเมอร์เรื่องอยู่กับ ครอบครัวที่มีความกดดันอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้เขารับรู้เพราะว่านี่คือ เขาเรียกว่านี่คือหลักฐานความเป็นอยู่ของเรา นี่คือความหลักฐานความเป็นอยู่ของเราเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหลักฐานความเป็นอยู่ของเรามันทำให้เราสามารถเรียกร้อง สิ่งที่เราเสียไปได้นะคะมันทำให้เราเรียกร้องสิ่งที่เราเสียไปในชีวิตช่วงเวลาที่ผ่านมา มันมีหลักฐานนะคะมันมีหลักฐานเช่น แม่พี่ซินเป็น แม่พี่ซินป่วยใช่ไหมแม่พี่ซินป่วยเราอยู่ได้อยู่ในช่วงป่วยเราได้อยู่ในช่วงป่วยของแม่ดังนั้นสิ่งเนี้ยมันถ้าสมมุติว่าผัวผิดกับเราเนี่ย มันเอาตรงเนี้ยเขาเรียกว่า เสียเวลาชีวิตอะ มาอ้างอิงเพื่อที่จะเรียกร้อง ส่วน ชีวิตของเราอะ กลับมาเป็นตัวเงินได้นะคะมันสามารถทำได้เขาเรียกว่าเสียเวลาชีวิตค่าความเสียใจค่าเสียโอกาสชีวิตเราอะมันเสียโอกาสไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเขาจะนับเป็นปีปีปีเลยนะเขาจะแบบประมวลยิ่งคุณอยู่นานคุณก็เรียกร้องได้เยอะนะคะ แล้วความทุ่มเทของสามีมันก็จะบั่นมันก็จะลดหลั่นลงมาอย่าลืมว่าคนกระโตกกระตากอะ ต่อสู้ง่ายแต่คนเนียบอะ คือ เอาจริงๆนะบ้านพี่ซินเนี่ยไม่ได้อวยผัวนะไม่ได้อวยผัวนะจะพูดถึงความยากความง่าย ในคดีนะคะในคดี พี่ซินไม่ได้เก่งเรื่องทนายนะพี่ซินคิดเอาเองนะคะว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยยังไง กับชีวิตของเรากับชีวิตของเราเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันมีหลักฐานแต่ทำยังไงให้เรามีความสำคัญเรามีตัวตนนะคะเรามีตัวตนใน สภาพแวดล้อมของเราเรามีตัวตนกับชีวิตสามี เราคือคนสำคัญน่ะเราคือคนสำคัญเราคือคนบุคคลได้ทุ่มเทเราคือบุคคลได้เสียสละ นะคะอันเนี้ยคือสิ่งที่พี่ซินคิดเอาเองดังนั้น ผู้ชายที่ แฟนพี่ซินพูดคำหนึ่งนะแฟนพี่ซินพูดคำหนึ่งว่า ทำไมถึงทำแล้วให้มีหลักฐานทำไมถึงทำแล้วให้มีหลักฐานทำไมถึงทำแล้วให้เมียจับได้ในเมื่อโรงแรมมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมคุยแชทคุยกับผู้หญิงแล้วถึงให้มีหลักฐานทำไมไม่ลบก่อนเข้าบ้านทำไมถึงทำอะไรที่มันกระโตกกระตาก เรื่องแค่นี้ทำไมถึงให้จับได้คือเราก็รู้เลยว่าเขาก็ไม่ใช่ง่อยๆนะเขาก็ไม่ใช่ง่อยๆนะเรื่องพวกนี้นะเขาเป็นผู้ชายเนียบคือ สามีพี่ซินเป็นบุคคลที่ คือเอาเป็นว่าบุคคลภาพลักษณ์สวยงาม ภาพลักษณ์ดูดีนะคะไม่เจ้าชู้ไม่สังสรรค์ ผู้คนรอบข้างในละแวกบ้านอวยนะคะญาติพี่น้องก็อวย เพื่อนก็อวยแล้วก็ เขาเรียกว่า บุคคลรอบข้างนะไม่ใช่ญาติพี่น้องนะไม่ใช่ญาติพี่น้องหมายความว่า อาจูม่าข้างๆบ้านน่ะ ข้างๆบ้านรอบๆบ้านน่ะเขาเป็นพยานให้สามีได้หมดเลยนะก็คือ กลับบ้านตรงเวลากลับบ้านตรงเวลาแล้วก็ เขาจะเป็นภาพลักษณ์สวยงามอ่ะเป็น Family Man อ่ะเป็น Family Man แล้ว เขาเลี้ยงดูพี่ซินเขาไม่ขาดตกบกพร่องอันเนี้ยเขาจะเอามาอ้างในชั้นศาลได้เพราะเขาโอนเงินให้เพราะเขาโอนเงินให้เลี้ยงดูเมียตามสถานะของตัวเองนะคะไม่ใช่ คือเขาก็จะงัดหลักฐานทุกอย่างออกมาสู้รบกับเรานะคะอันเนี้ย ความยิ่งผัวภาพลักษณ์ดีเท่าไหร่อ่ะ การต่อสู้ในชั้นศาลก็จะยากขึ้นเท่านั้น แล้วอีกอย่างผัวพี่ซินยังบอกว่าทำไมต้องตีเมียให้ ทำไมต้องตีเมียคือเขาไม่เน้นความรุนแรงนะคะสามีพี่ซินไม่มีความรุนแรงในครอบครัว ไม่ตีนะคะไม่ตีพี่ซินส่วนใหญ่จะผลักเขาด้วยซ้ำแต่ก็ไม่ตีนะคะ ก็จะแบบเอ้ยอย่างเงี้ย เขาบอกว่าทำไมต้องให้เห็นรอยทำไมต้องตีเมียให้หน้าแตกทำไมต้องตีเมียให้บอบช้ำ ทำไมไม่ทำถ้าไม่รักเขา ก็ทำให้เขาอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับบ้านก็ไม่ต้อง ก็ทำเป็นเหมือนมนุษย์หินน่ะก็ไม่ต้องรักก็แปลว่าไม่ต้องรักก็ดูก็อยู่กันไป โหยน่ากลัวมากเลยนะ ผู้ชายที่ทำให้เราอยู่ไม่ได้อะ น่ากลัวกว่าผู้ชายตีเราอีกจริงๆเอ้าถ้าในกรณีนี้นะ ผู้ชายเนี้ยบผู้ชายเนี้ยบคนรอบข้างเห็นว่าเป็นคนดีอ่ะ แล้ว ไม่ตีเราไม่ทำอะไรเราแต่ทำให้เราอยู่ไม่ได้ด้วยตัวของเขาเองอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวสุดๆนะคะทำให้เราตาย ไปในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันแต่ไม่อะไรไม่หาไม่เหว แล้วทำให้เราทนไม่ได้แล้วอยากหย่าอยากเลิกถ้าเราเลิกก่อนยื่นขอหย่าก่อนด้วยการที่เราทนกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้ในความเฉยชา เราจะไม่ได้อะไร <laughs> เราจะไม่ได้อะไรนอกจากว่าลีดรายการขึ้นมาว่าคุณเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละ พี่ชินก็เลยบอกว่า อย่างพี่ชินคิดนะคะว่า ถ้าอันนี้นะแบบว่าเชื่อไหมไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้เลยเพราะว่า พี่น้องสามีอ่ะพูดภาษาไทยได้แล้วหลานก็พูดภาษาไทยได้ด้วยแต่ว่ามันคือแผนการชีวิตของพี่ซินที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะการที่อยู่กับผู้ชายที่ภาพลักษณ์ดีอ่ะมันก็ แต่อยู่ด้วยความไม่สบายใจแล้วก็ตายด้านไปเองอ่ะเฉยชาไปเองอ่ะ มันน่ากลัวกว่าด้วยมันน่ากลัวกว่า แต่ทำท้องอ่ะ มันยังเป็นรูปเป็นร่างไงมันยังเป็นจับต้องได้หลักฐานจับต้องได้อะไรได้อ่ะ แต่อ่ะโอเคมันอาจจะช็อกนะมันอาจจะช็อก มันก็มีบ้างอยู่แล้วล่ะที่ผู้หญิงต้องช็อกเนาะในเรื่องนี้นะ จะต้องเสียใจฟูมฟายยืนอะไรไม่ได้ ยืนขึ้นมายากอะไรอย่างเงี้ยคือมันอยู่ในห้วงความเสียใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วนะตรงนี้แต่ว่าบุคคลที่ อยู่ในเวอร์ชั่นที่ไม่มีความสุขในชีวิตอ่ะ มันยิ่ง กูจะอยู่หรือกูจะไปกูจะไปหรือกูจะอยู่อ่ะ ยิ่งคิดเยอะ ออกไปโดยที่เราออกไปเองโดยตัวเราอ่ะ คือออกไปโดยที่ผู้ชายไม่ผิดอ่ะ อะโดยที่ผู้ชายไม่ผิดอ่ะไม่ผิดร้ายแรงนะไม่ผิดร้ายแรงนะ คุณอยู่ต่อไม่ได้นะคะ คุณอยู่ต่อแบบ F6 ไม่ F6-2 ไม่ได้นะ คุณต้องกลับบ้านนะคะ คุณต้องกลับบ้าน คุณอยู่ตามวีซ่าที่มันอยู่หลังบัตรน่ะ ตามอายุวีซ่าน่ะ อยู่ได้แค่นั้น แล้วคุณจะอยู่ต่อคุณก็เป็นผีน้อยไปนะคะ คุณจะอยู่ต่อคุณก็เป็นผีน้อยไป หรือ อันนี้ไม่เกี่ยวกับคน มีลูกนะ คนมีลูกมันจะเป็นอีกอันหนึ่งนะ คนมีลูกอ่ะ ยังไงคุณก็ต้องอยู่เลี้ยงลูกคุณอยู่แล้ว วีซ่าติดตามลูกสามารถอยู่ต่อได้นะคะ แต่คนไม่มีลูกอย่างพี่ซินน่ะ ถ้าสมัครใจไปเองโดยที่สามีไม่ผิดนะ คุณไม่สามารถที่จะอยู่ต่อในเวอร์ชั่นของ เมียเกาหลีได้อีกนะคะ ก็อายุบัตรหมดก็คือว่าจบนะคะ นี่คือสิ่งที่มาเล่าสู่กันฟังว่า สถานะ เราเนี่ย ความแตกต่างมันมีอยู่ นิดๆหน่อยๆนะคะ ความแตกต่างมันมีอยู่นิดๆหน่อยๆไม่เหมือนฝั่งยุโรปนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่นานเป็น10 ปี แต่คุณยังไม่สอบเอาสัญชาติหรือวีซ่าถาวรเนี่ย มันก็ ไม่สามารถอยู่ต่อได้ ถ้าผัวไม่ผิดนะคะ ถ้าผัวไม่ผิด ถ้าคุณสมัครใจหย่าเองไปตกลงหย่ากันเนี่ย คุณเป็นผีน้อยนะคะ ถ้าไอ้บัตร ไอ alien card คุณหมดนะคะ บัตร foreigner card นะเขาจะยกเลิกบัตรคำว่า alien card แล้วนะเขาจะเป็น foreigner card นะคะ บัตร foreigner card คุณหมดเนี่ย คุณก็จะเป็นผีน้อยทันทีนะคะ นอกจากว่าหาผัวใหม่ <laughs> นะคะ อันนี้ก็แล้วก็รายการการลีด ที่จะ ขอค่าเลี้ยงดู ขอค่าความเสียใจ ขอค่าเสียเวลา ในรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะคะ แตกต่างจากรูปคดีนะคะ รายละเอียดค่าความเสียใจ ค่าเลี้ยงดู ค่าอะไร ค่าเสียเวลาชีวิตอย่างเงี้ย มันแตกต่างกัน เพราะรูปคดีนะคะ เพราะรูปคดีนะคะ เราตกลงกันเองหรือว่าเราจะหย่ากันแบบผัวผิดอย่างเงี้ยนะ มันราย ค่าทดแทนของเรามันจะแตกต่างกันนะคะ ค่าทดแทนมันจะแตกต่างกัน แต่ละเคสไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเคสไม่เหมือนกัน ดังนั้นไม่เอามาเปรียบเทียบกันเนาะ เพราะว่า ให้ไปคุยกับทนายค่ะ จี้ไปที่ทนายนะคะ ทนายเก่งก็ได้เยอะนะคะ โอเค อยู่เกาหลี อยู่ให้มีค่าทนายนะคะ อยู่ให้มีค่าทนายยังไงก็แล้วแต่ คุณจะต้องมีค่าทนายนะคะ มีทนายอาสา มีทนายอาสา คุณไปยื่นคำร้อง ขอฟ้องศาลน่ะ ขอยื่นคำร้องฟ้องศาลน่ะ เขาจะให้เรากรอกนะคะ ว่าคุณมีทนายขอยื่นทนายอาสาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีนะคะ มีล่าม มีทนายอาสา มีอะไรอย่างเงี้ยให้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากแบบสบายๆ คุณก็ต้องมีเงินจ้าง ก็น่าจะ5ล้านอัพนะคะ 5ล้านอัพ 4ล้าน 4ล้าน 5ล้าน แล้วแต่ว่าทนายคนจะตกลงราคากันยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็น เรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆนะคะพี่ซิมไม่เก่งนะ สุดท้ายแล้วต้องไปปรึกษาทนายนะคะไม่เก่งเรื่องกฎหมายนะปรึกษาทนายว่าเรามีทางเลี้ยวยังไงได้บ้างนะคะอันนี้ขอบคุณมากค่ะเรื่องผัวทำท้องผัวทำผู้หญิงอื่นท้องแล้วเราจะทำยังไงนะคะขอบคุณค่ะ